ธิปไตย ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้เป็นเวทีที่สองแล้ว ที่คณะพวกเราพรรคและครอบครัวเพื่อไทย เดินทางมาเยือนศรีสะเกษ เมื่อกี้ที่อุทุมพรพิสัยหมื่นกว่า นี่ก็มากัน 5-6 พัน มากันมากมายขนาดนี้ แล้วไหนใครบอกว่าภูมิใจไทยเอาไปหมดแล้วล่ะ เขาบอกว่าศรีสะเกษนี่เขายกจังหวัดไปแล้ว ไม่เหลือแล้วสสเพื่อไทยไม่เหลือแล้วคะแนนเพื่อไทย ยังเหลืออยู่บ้างไหมขอเสียงหน่อย กรี๊ดอย่างนี้หนูตกใจตาย พี่น้องครับ นานแล้วนะครับผมไม่ได้มีโอกาสมาพบเจอกับพี่น้องผมนับเวลานี่ 7-8 ปีนะครับไม่ใช่น้อยๆพอดีหลังจากประยุทธ์ยึดอำนาจ มันก็ใช้กฎหมายใช้อำนาจต่างๆสกัดขัดขวาง มาพบพี่น้องไม่ได้ แล้วช่วงเลือกตั้ง ก็บังเอิญว่าไปลงสมัครพรรคไทยรักษาชาติเกิดอุบัติเหตุมีการยุบพรรคเสียก่อนไม่ได้มาเจออีก พอยุบพรรคเสร็จแล้วกำลังคิดอยู่ทีเดียวเชียว ว่าจะเดินสายพบปะกับพี่น้องทางภาคอีสานก็พอดี ว่าเขาดึงตัวไปช่วยราชการในกรมราชทัณฑ์ บังเอิญอัตราผู้คุมเต็มครับว่างแต่อัตราผู้ต้องขัง เข้าไปอยู่ในนั้นพักหนึ่งออกมาเขาให้สวมกำไล EM ออกไปไหนไม่ได้ ถอดกำไล EM ก็พอดีแหละครับ พรรคเพื่อไทยครอบครัวเพื่อไทยเขาตั้งทัพ เขาประกาศเป้าหมายแลนด์สไลด์ เขาก็มาชวน ว่าณัฐวุฒิ ให้มาเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยไหม ผมคิดพิจารณาเป็นเวลายาวนานจำนวนทั้งหมด 45 วินาที แล้วก็มายืนต่อหน้าพี่น้องตรงนี้ ภารกิจอย่างเดียวเป้าหมายชัดมาก คือจะต้องเดินสายเดินทางร่วมกับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทยทั้งหมดไปทั่วประเทศเอาชัยชนะกลับคืนสู่พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย เอาพรรคเพื่อไทยเป็นรั ฐบาลแก้ปัญหากับประชาชน เอาทุกนโยบายที่เป็นมรรคเป็นผลคืนสู่ชีวิตประชาชนปลดแอก8 ปีแห่งความพังพินาศของประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วเป้าหมายแลนสไลด์นี่พี่น้องครับแม้มันช่างเหมาะโดยบังเอิญ แต่ลงตัวพอดี มาประกาศแลนสไลด์ที่นี่นี่ถูกแล้วครับเพราะว่าเสียงมันต้องโฉลกกันอันนี้แลนสไลด์อันนี้ราษีไศล เพราะฉะนั้น พี่น้องชาวราษีไศล ที่รักทั้งหลาย ตัดสินใจให้เด็ดขาด ไม่ต้องอาลัยอาวรณ์ใคร เที่ยวนี้ ใครอยู่เพื่อไทยก็เลือกเพื่อไทย ใครไม่อยู่เพื่อไทยก็ตัดใจขาดกันทางการเมืองเอาเพื่อไทยอย่างเดียวเป็นรัฐบาล มันจะได้ไปด้วยกันไงครับ พรรคเพื่อไทยมาวันนี้ เสนอตัวสุภาพสตรี คุณนุชนาถหรือครูนุช ซึ่ง เป็นคนทำงานด้านการศึกษา สร้างคนสร้างเยาวชนของชาติมายาวนาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ให้พี่น้องที่นี่ให้พี่น้องชาวศรีสะเกษ ได้เห็นเป็นรูปธรรม ผมเอง แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักครูนุชมาก่อน แต่ผมรู้จักพรรคเพื่อไทยมายาวนาน ผมแน่ใจ ว่ากระบวนการคัดสรรผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเขาเลือกเอาคนคุณภาพให้คนในพื้นที่ บวกกับนโยบายบวกกับแนวทางการแก้ปัญหา มั่นใจได้ว่า ของดีๆกำลังจะหลั่งไหลพรั่งพรูออกมา รอเข้าจังหวะเลือกตั้งก็แล้วกันเปิดนโยบายตอนนี้เปิดนานไปไม่ได้ไอ้พวกนั้นชอบล้อ เดี๋ยวมันลอกไปทำหมด ขนาดว่าปัจจุบัน เอานโยบายตั้งแต่ไทยรักไทยไปทำ น้อยเนี่ยทำเป็นผัดหน้าทาแป้งใหม่ ตั้งชื่อใหม่เรียกใหม่ ชาวบ้านก็จับได้ ว่ามันก็คืออีอย่างเก่า30 บาทรักษาทุกโรคพี่น้องจำได้ไหม นโยบายโดยใคร โดยใคร พรรคอะไร เวลานั้นปี 44 ไทยรักไทยลงสนามเลือกตั้งประกาศนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคขึ้นป้ายทั่วประเทศคู่แข่งขันทุกพรรครุมกันย้ำว่า30 บาทตายทุกโรคเป็นไปไม่ได้ พอเอาเข้าจริงมันเป็นไปได้ มันช่วยชีวิตคนยากคนจนรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไม่ให้เป็นผู้ป่วยอนาถาไม่ให้ต้องนอนรักษาฟรี ใครจะไปเชื่อครับว่าวันหนึ่งประเทศไทยตั้งแต่เมื่อปี 44 ผ่าหัวใจ30 บาท ไม่ใช่แค่ค่าผ่าอย่างเดียวนะครับรวมค่าเย็บคืนแล้วด้วยสรุปว่าผ่า15เย็บคืน15บางคนบอกว่าถ้ากูจะประหยัดผ่าอย่างเดียวไม่เย็บได้ไหมวะไม่ได้ครับเขาให้เป็นแพ็กเกจ กองทุนหมู่บ้านละล้าน ล้านกองทุนนะครับไม่ใช่ล้านแถวนี้ SME SML ปราบปรามยาเสพติดเด็ดขาด ตั้งแต่ยุคไทยรักไทย ปี 44 ครบวาระหมดสมัยเข้าเลือกตั้งปี 48 พรรคเขาทำโพลถามชาวบ้าน ว่านโยบายใดของพรรคของรัฐบาล ที่เข้าตาตรึงใจประชาชนที่สุดคำตอบคือปราบปรามยาเสพติด คืนลูกหลานสู่อ้อมอกพ่อแม่ ล้อมรักให้เป็นรั้ว ให้คนชั่วและความร้าย มันไม่สามารถกล้ำกลายเข้ามาได้ ผลงานตั้งแต่ไทยรักไทยเป็นเพื่อไทย ยาเสพติดหายไปจากพื้นที่หายไปจากชุมชนมายุคปัจจุบันขายยาเสพติดกันทางออนไลน์ Facebook ไลฟ์ขายยาบ้า นี่คือสภาพที่เป็นจริง ยุครัฐบาลนายกปูจำได้ไหมครับ เตรียมจะกู้เงินมา2 ล้านล้าน ทำโครงการเกี่ยวกับการคมนาคมจะมีรถไฟความเร็วสูง จัดรณรงค์จัดนำเสนอโครงการจัดนิทรรศการใหญ่โต เป้าหมายคือปี 2020 หมายความว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว ถ้าไม่มีปัญหารถไฟความเร็วสูงได้วิ่งแล้วครับ ในขณะที่นายกปูเดินสายโปรโมทรถไฟความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงประยุทธ์มันเอารถถังความเร็วสูงมาครับ เราก็ได้พบว่ารถถังมันความเร็วสูงกว่า มันมาแล้วรถไฟหยุดเลยนะครับ แล้วเป็นไงครับ8 ปี แม้ตอนนั้นนายกปูประกาศ ว่าจะต้องกู้เงิน2 ล้านล้านดิ้นกันจะเป็นจะตาย ลูกหลานจะเป็นหนี้อยู่ไม่ไหวยอมรับไม่ได้วันนี้ประยุทธ์กู้ไป10 ล้านล้านทะลุเพดานหนี้เรียบร้อยครับท่านที่เคารพครับ ผมยังล้านไม่ทันที่มันกู้เลย พี่น้องวันนี้เรากันในโรงเรียน จำได้ไหมครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เขามีนโยบาย one tablet per child เอาไอ้แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์มือถือแจกเด็กแจกลูกแจกหลานเรา ให้เด็กมันเข้าถึงแหล่งความรู้ ให้เด็กมันโตมาพร้อมๆกับการเติบโตของเทคโนโลยี แท็บเล็ตกำลังถึงมือเด็ก แจกแท็บเล็ตใส่มือเด็กไม่ใช่แต่ว่าให้เด็กเรียนรู้ เด็กมันเอากลับบ้านพ่อกับแม่มันจะได้หัดใช้คอมพิวเตอร์กับเขาบ้าง อยู่โรงเรียนลูกก็เอามาจิ้มที่โรงเรียน กลับไปบ้านพ่อกับแม่กับลูกนั่งล้อมวงกันพ่อจิ้มทีแม่จิ้มทีลูกจิ้มทีแม่จิ้มทีพ่อจิ้มทีลูกจิ้มทีตกกลางคืนลูกไปนอนเหลือพ่อกับแม่ก็ผลัดกันจิ้มคนละที นี่ที่เขาทำเอาไว้ และมาวันนี้เป็นยังไง ยุคนายกปูเด็กได้ซื้อแท็บเล็ต one tablet per child ยุคปัจจุบันนายกประยุทธ์เด็กได้สูบกัญชากันตามสบายแล้วครับ เอานี่คือความเป็นจริง แล้วนี่คือความพินาศเสียหาย พี่น้องครับ บางคนบอกว่าณัฐวุฒิอย่าพูดให้ดูเดือดมาก ฝั่งโน้นเขาเป็นรัฐบาล ฝั่งโน้นเขาเป็นนายกเขามีอำนาจเดี๋ยวเขาเอาเรื่องได้พี่น้องไม่ต้องห่วง คุกก็ติดมาแล้ว3 รอบ ไม่มีกลัวแล้วครับเพราะว่าพูดความจริง ออกจากคุกมาเที่ยวนี้สบายหน่อยฮะไปไหนมาไหนมือเปล่าเอาแต่ปากไปอย่างเดียวครับตีนหาข้างหน้า แต่ให้มันรู้ไปสิครับ ว่าพูดความจริงแล้วจะยืนไม่ได้ ว่าพูดเรื่องประโยชน์ของคนไทย แล้วจะไม่มีที่เดิน วันนี้ ผมถึงมาบอกพี่น้องนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยเท่านั้นคือคำตอบ เพื่อไทยเท่านั้นคือทางออก ประยุทธ์จันทร์โอชา8 ปีถ้ามีความสามารถถ้าแก้ปัญหาได้จริง ท่านว่าลืมตาอ้าปากกันแล้วไหม นี่มันอยู่มา8 ปีไม่แวะปั๊มเลยนะครับ ยาวมาตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 57 จนปัจจุบัน เขาเลือกตั้งคราวก่อนไม่ใช่นายกรักษาการเป็นนายกอำนาจเต็มถือมาตรา 44 และเป็นไง ประกาศคนไทยหายจนทุกปี สมคิดมาประกาศคนจนต้องหมดไป ประยุทธ์เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจประกาศคนจนต้องหมดไป อนุพงศ์เป็นมท.1ประกาศคนจนต้องหมดไป คนจนหมดไปทุกปี ที่มาเนี่ยรวยกันหมดแล้วสิท่า มีเงินมีทองกันเป็นกองใช่ไหมที่มาเนี่ย หรือว่ามันมีแต่ความเจ็บปวด ในอดีตเพื่อไทยเป็นรัฐบาล คนไทยได้ฝันจะเป็นโน่นเป็นนั่นไอ้นี่เป็นรัฐบาลเป็นนี่อย่างเดียวไม่ได้เป็นโน่นเป็นนั่นกับเขาเลย ดังนั้นพี่น้องครับ เลือกตั้งคราวที่จะมาถึง กับสสคนเดิม ที่นี่เขตนี้ ผมก็สนิทกัน แต่วันนี้ ต้องบอกพี่น้องว่า ในทางการเมือง ก็ต้องสะบั้นสายสัมพันธ์ ไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตไม่ใช่คนที่จะมุ่งร้ายหมายขวัญ แต่จะเป็นคนที่บอกประชาชน ว่าถ้าเลือกคนอื่นพรรคอื่นเขาจะเอาไปให้ประยุทธ์ทั้งนั้น ต้องเลือกเพื่อไทยประยุทธ์จึงออกไปต้องเลือกเพื่อไทยรัฐบาลชุดใหม่ของฝ่ายประชาธิปไตยที่ทำงานได้จริงจึงกลับมา แล้วไปเลือกแบบเกรงอกเกรงใจไม่ได้ ต้องเลือกให้ขาด เพราะถ้าชนะกันสูสี เพื่อไทยได้ที่หนึ่งคราวก่อนท่านก็เห็นอยู่แล้ว มันเอาสว250 คน มาโหวตประยุทธ์โครมเดียวไอ้ที่ได้ที่หนึ่งนี่หงายหลังมาเป็นฝ่ายค้านอยู่ บางคนฟังประยุทธ์อ้าง ประยุทธ์บอกว่า250 คนสวเขามีความคิดเขามีสมองเขาตัดสินใจเองได้ผมไม่เชื่อ กฎหมายอะไรพอเขาสั่งมันเกมศูนย์ทุกที คราวที่แล้ว ประยุทธ์จะเป็นนายกสวทั้ง250ยกมือไม่มีแตกแถว ที่นั่งกันในสภาสว250 คนเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนแมวนางกวักนะครับ ท่านนึกแมวนางกวักออกไหมครับมันนั่งทำมือเนี่ย คือพร้อมยก ตามคำสั่งอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น พรรคเพื่อไทยต้องชนะเกินครึ่ง ชนะให้ท่วมกติกา ชนะ จนทั้งประยุทธ์จันทร์โอชาและสวลากตั้งทั้งหลาย ไม่มีหน้ามาฝืนมติประชาชนได้ พี่น้องครับ เราไม่ได้เรียกร้องตั้งเป้าในเรื่องเพ้อฝัน เราเคยทำได้มาแล้ว นายกปูปี54ชนะเกินครึ่ง นายกทักษิณปี48ชนะเกินครึ่ง แล้วเที่ยวนี้ถ้าเกิดว่าจะมีนายกอุ๊งอิ๊งได้เกินครึ่งกับเขาบ้างเลยจะเป็นไร ผมไม่รู้เขาจะเอาใครเป็นแคนดิเดตเป็นยังไงผมไม่รู้นะ แต่ผมถือว่าเสียงเฮมาขนาดนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับหรือหมอชลน่านว่าไง พี่น้องครับ แล้ว ไอ้สภาพที่มันเป็นอยู่นี่ท่านดูนะ สภาพชีวิตประชาชน การทำอยู่ทำกินของราษฎร ราษีไศลนี่ข้าวก็หอม วันนี้ข้าวก็ไม่หอม หอมก็ไม่ดี ไม่มีสภาพไม่มีราคา กลายเป็นภาระบนสองบ่าประชาชน แล้วประยุทธ์จันทร์โอชามีปัญญาทำอะไรบ้างวันๆไม่มีนะครับ8 ปีผมนึกว่ามันจะมาประคองประเทศ8 ปีนึกว่าจะมาประคองเศรษฐกิจที่ไหนได้8 ปีมันประคองแต่ประวิตรให้เดินอย่างเดียวครับ อีตาคนนั้นก็เหนียวเหลือเกินนะครับ เดินจะไม่ไหวแล้ว แต่ยังบอกว่าเส้นทางยังอีกยาวไกล มันจะไกลไปไหนได้ ก็ในเมื่อปัญหา มันกองอยู่ตรงหน้านี้ ในเมื่อความทุกข์ยากมันเห็นเห็นกันอยู่นี่ พี่น้องครับ มาวันนี้ ถ้าพี่น้องบอกผมสักคำว่าต้องการประยุทธ์จันทร์โอชา บอกเพียงสักคำผมจะหักใจลาไม่มาให้เห็นหน้าอีกต่อไป แต่ถ้าพี่น้องยืนยันว่าไม่เอาประยุทธ์อีกต่อไปเอาแต่เพื่อไทยแลนด์สไลด์ขอเสียงดังๆแล้วจะมาบ่อยๆ เอาละวะ เที่ยวนี้ ณัฐวุฒิจะเตรียมตัวเลือกตั้งเมื่อไรจะไปตัดสูทชุดใหม่ เน็กไทสวยๆรองเท้าดีๆไม่ได้เข้าสภากับเขาแล้วครับเป็นไม่ได้จะไปยืนตั้งแถวรอสสนุชนาถหน้าประตูสภา แล้วจะไปตั้งแถวรอสสเขต1เขต2เขต3เขต4เขต5เขต6เขต7เขต8เขต9ศรีสะเกษยาวอยู่หน้าสภา แต่มันจะเกิดเป็นแบบนั้นอย่างได้อย่างเดียวก็ต่อเมื่อเราทำตามสัญญานะครับ ต้องแลนสไลด์ ได้ไหมชาวราษีไศล บางคนกลับบ้านนั่งมอเตอร์ไซค์ถามว่าเฮ้ยบ้านเราอำเภออะไรแน่วะ เอาผมขอเสียงดังๆอีกทีนะ ยัง อีหนู ให้พี่บอกก่อนว่าจะให้ส่งเสียงเรื่องอะไร หนูกรี๊ดมาแล้วเกิดพี่สวนไปว่าใครรักประยุทธ์หนูกรี๊ดสวนมาเนี่ย พี่หงายหลังนะ ขอเสียงดังๆอีกทีสิ ผมจะให้กล้องเนี่ยจับไว้ทุกมุม น้องๆทีมงานของผมทั้งหลายจับกล้องไว้ทุกมุมนะครับเดี๋ยวผมจะถาม ว่าใครตัดสินใจเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่แล้วให้ส่งเสียงดังๆพอดังเสร็จปั๊บเราถ่ายไว้เป็นหลักฐาน แล้วถ้าหากว่าคะแนนราษีไศลทำโพลและเริ่มมีปัญหาผมจะเอาไปให้ร่างทรงดูครับว่าใครหลอก มันต้องเอาสายมูมาขู่กันเหมือนกัน เอ้า ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงใครตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดเพื่อไทยแลนสไลด์สอเสียงหน่อย โอ้ เสียงหน่อย เรียบร้อยครับ ถือว่าทุกคน ตกอยู่สายตาของ จักรวาล พี่น้องครับ ก่อนที่จะ ให้ท่านพบกับบุคคลสำคัญของครอบครัวเพื่อไทย ผมทดเวลาบาดเจ็บสั้นๆนิดเดียวครับ วันนี้เปิดใจนะพี่น้อง บางคนเขาหาว่าเพื่อไทยยกพวกมารุกรานเขา บางคนเขาหาว่าเพื่อไทย มาย่ำน้ำใจชาวศรีสะเกษ เอาคนนอกพื้นที่มาลาวีลูกบ้านหลานถิ่น ผมยืนยันว่าไม่ใช่ ที่พวกเราต้องมา พี่น้องครับเพราะหัวใจเราถูกขยี้สสพรรคเพื่อไทยจาก8 เขตเรามี6 คน 6 คนบอกพี่น้องว่าไม่เอาประยุทธ์ จะเลือกแคนดิเดตเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี แล้ววันหนึ่ง พรรคภูมิใจไทยมาศรีสะเกษ เอาสสเรา3 คนขึ้นเวที บอกว่าบุคคลเหล่านี้ตัดสินใจหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่ด้วยกัน ถามว่า หัวใจของเรา ที่ยืนเคียงข้างกันมาตลอดเป็นเวลา20 กว่าปีตั้งแต่ไทยรักไทย เราเจ็บปวดไหม เราเป็นรอยแผลไหม พรรคเพื่อไทยจึงต้องเดินมาบอกพี่น้องไง ว่าพวกเรายังอยู่ และเราพร้อมและเรามีคนลงสู้ พี่น้องครับ นักการเมืองกับประชาชนมันผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณ อีสานมีตำนานนักต่อสู้นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่หลายคน เตียงสิริขันธ์สสอุดรขุนพลภูพานเป็นเสรีไทยเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง หลบลี้หนีภัยเผด็จการขึ้นเทือกภูพาน อำนาจรัฐเวลานั้นไปจับทีมงานของเตียงสิริขันธ์ซ้อมทรมานกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายคนยอมถูกทำร้ายจนตัวพิการ แต่ไม่แม้แต่จะปริปากบอกที่ซ่อนขุนพลภูพานคนนี้ นักการเมืองกับประชาชนคนอีสานเขาผูกพันกันด้วยชีวิต เขายอมตายแทนกัน เขาเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ นี่คือตำนานที่เขียนบนแผ่นดินที่ราบสูง นี่เป็นตำนานที่คนรุ่นลูกรุ่นหลานก็ต้องเรียนรู้และจดจำ แต่วันนี้ เมื่อพื้นแผ่นดินอีสานถูกตั้งคำถาม ว่าถ้านักการเมืองที่ท่านเคยรักเคยผูกพันเขาเปลี่ยนใจ แต่พรรคเพื่อไทยพรรคเดิมยังคงมั่น ยังรักยังผูกพันกับชาวศรีสะเกษแบบนี้ ท่านเลือกจะไปกับเขาหรือยืนอยู่กับเราแลนสไลด์ด้วยกันกับเพื่อไทย บอกพี่น้องไว้ตรงนี้แหละครับ แล้วกลับไปเดี๋ยวผมมาอีก ตอนหาเสียงเลือกตั้ง ตอนได้สสดุชนาถ ตอนศรีสะเกษยกจังหวัด พี่น้องครับ ถ้าตกลงคงมั่นกันอย่างนี้แล้ว ผมก็จะชวนพี่น้อง พบกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่เกิดและเติบโต ในครอบครัวที่พบเจอมรสุมทางการเมืองมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นสายเลือดเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ของอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานเป็นรูปธรรมมากที่สุด ได้คะแนนสนับสนุนจากประชาชนคนไทยสูงสุด วันนี้ มากันสองคนพี่น้อง มาเพื่อบอกพี่น้องว่าตั้งใจจริงว่าของแท้ ให้โชว์ตัวหน่อย เรามีพานทองหลายอันเราไม่เอามาเราเอามาที่อันนี้แหละพานทองแท้ แท้ๆเลยครับ มาเป็นกำลังใจให้พี่น้อง และมาเป็นกำลังใจ ให้กับบุคคลต่อไปนี้ เป็นลูกสาวหลา ของอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นคนที่ออกมายืนแถวหน้า ของครอบครัวเพื่อไทย เป็นคนที่ทำให้เครือข่ายเผด็จการวิ่งพล่าน ทั้งหนูทั้งงูวิ่งลงรูเปลี่ยนรูกันมากมาย ถ้าพรรคเพื่อไทยยังอยู่ในหัวใจท่านถ้าพลังประชาชนยังอยู่ในหัวใจท่านถ้าไทยรักไทยยังอยู่ในหัวใจท่านขอเสียงดังดัง ดังจากด้านซ้ายไปด้านขวา ดังจากด้านขวามาด้านซ้าย ดังจากด้านหน้าไปด้านหลัง แลนสไลด์ไหม แลนสไลด์ไหม หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแพทองธาร